พรรคประชาชนในต่างประเทศมีหลากหลายพรรคที่มีบทบาทสำคัญในระบบการเมืองของหลายประเทศทั่วโลก แม้ว่าชื่อพรรคประชาชนจะเป็นที่รู้จักในหลายประเทศ แต่แต่ละพรรคกลับมีลักษณะและอุดมการณ์ที่แตกต่างกันไปตามบริบททางการเมือง วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศ ด้านล่างนี้คือภาพรวมของพรรคประชาชนในหลายประเทศที่มีบทบาทสำคัญในเวทีการเมืองระดับชาติ 1. พรรคประชาชนในสเปน Partido Popular PP ประวัติและการก่อตั้ง พรรคประชาชนในสเปนก่อตั้งขึ้นในปี 1989 โดยมีต้นกำเนิดมาจากพรรคกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เรียกว่า People's Alliance Alianza Popular ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการสิ้นสุดของเผด็จการฟรานซิสโก ฟรังโกพรรค PP เป็นพรรคฝ่ายขวากลางที่เน้นนโยบายเสรีนิยมทางเศรษฐกิจและค่านิยมแบบอนุรักษ์นิยม อุดมการณ์และนโยบาย พรรคประชาชนของสเปนมุ่งเน้นการสนับสนุนระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี ลดภาษี และสนับสนุนภาคธุรกิจ พรรคยังเน้นการปกป้องเอกลักษณ์ของสเปน การต่อต้านการเคลื่อนไหวเพื่อแยกตัวของแคว้นต่างๆ เช่นคาตาโลเนีย รวมถึงการต่อต้านการอพยพอย่างผิดกฎหมาย พรรค PP มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับศาสนจักรและสนับสนุนค่านิยมครอบครัวแบบดั้งเดิม บทบาทในการเมืองสเปน พรรคประชาชนเคยเป็นพรรคที่มีบทบาทนำในรัฐบาลของสเปนหลายสมัย โดยมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคนี้หลายคน เช่นโคเซ มาเรีย อัตนา จอส มอรัสนอร์ และมาเรียโน ราคอย มาริอโน รจอย ในช่วงที่ PP เป็นรัฐบาลพรรคได้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจที่เข้มงวด รวมถึงการปรับลดงบประมาณและการปฏิรูประบบเศรษฐกิจเพื่อลดการขาดดุลงบประมาณของประเทศ 2. พรรคประชาชนในโปรตุเกส Partido Popular CDSPP ประวัติและการก่อตั้ง พรรคประชาชนในโปรตุเกส หรือที่รู้จักในชื่อ CDS People's Party ก่อตั้งขึ้นในปี 1974 หลังจากการปฏิวัติคาร์เนชั่นที่ยุติระบอบเผด็จการ และ Estado Novo พรรค CDSPP เป็นพรรคฝ่ายขวาที่มีอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมแบบคาทอลิก อุดมการณ์และนโยบาย พรรคนี้เน้นนโยบายที่สนับสนุนเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี การลดการแทรกแซงของรัฐในกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และสนับสนุนสิทธิของเอกชน พรรคยังเน้นการปกป้องค่านิยมครอบครัว และการคัดค้านการยกเลิกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนบางประการ เช่นการทำแท้งพรรค CDSPP ยังมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศในกรอบของสหภาพยุโรป บทบาทในการเมืองโปรตุเกส แม้ว่าพรรค CDSPP จะไม่ใช่พรรคการเมืองใหญ่ในโปรตุเกส แต่ก็มีบทบาทสำคัญในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่พรรคฝ่ายขวาเข้ามามีอำนาจ พรรคนี้มักทำหน้าที่เป็นพันธมิตรกับพรรคใหญ่ที่เป็นฝ่ายขวา เช่นพรรค Social Democratic Party PSD ในการจัดตั้งรัฐบาลผสมสามพรรคประชาชนในอินเดีย Bharatiya Janata Party BJP ประวัติและการก่อตั้งในอินเดียพรรคประชาชนที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคือ Bharatiya Janata Party BJP ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1980 โดยมีรากฐานมาจากพรรค Janata Party ที่เกิดขึ้นหลังจากการล้มล้างอำนาจของรัฐบาลเผด็จการในปี 1977 พรรค BJP เป็นพรรคฝ่ายขวาที่เน้นอุดมการณ์ชาตินิยมฮินดู อุดมการณ์และนโยบายพรรค BJP มุ่งเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมและค่านิยมแบบฮินดู เป็นพรรคที่สนับสนุนความเป็นชาติอินเดียที่มีพื้นฐานมาจากศาสนาฮินดู นอกจากนี้ยังมีนโยบายสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจที่รวดเร็ว การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการเพิ่มบทบาทของอินเดียในเวทีโลก พรรค BJP ยังมีท่าทีเข้มงวดต่อปัญหาความมั่นคง และการจัดการกับความขัดแย้งในภูมิภาค เช่น การแก้ไขปัญหากับปากีสถานและการควบคุมพื้นที่แคชเมียร์ บทบาทในการเมืองอินเดีย BJP ประวัติและการก่อตั้ง ในอินเดียพรรคประชาชนที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคือ Bharatiya Janata Party BJP ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1980 โดยมีรากฐานมาจากพรรค Janata Party ที่เกิดขึ้นหลังจากการล้มล้างอำนาจของรัฐบาลเผด็จการในปี 1977 พรรค BJP เป็นพรรคฝ่ายขวาที่เน้นอุดมการณ์ชาตินิยมฮินดู อุดมการณ์และนโยบาย พรรค BJP มุ่งเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมและค่านิยมแบบฮินดู เป็นพรรคที่สนับสนุนความเป็นชาติอินเดียที่มีพื้นฐานมาจากศาสนาฮินดู นอกจากนี้ยังมีนโยบายสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจที่รวดเร็ว การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการเพิ่มบทบาทของอินเดียในเวทีโลก พรรค BJP ยังมีท่าทีเข้มงวดต่อปัญหาความมั่นคง และการจัดการกับความขัดแย้งในภูมิภาค เช่น การแก้ไขปัญหากับปากีสถานและการควบคุมพื้นที่แคชเมียร์ บทบาทในการเมืองอินเดีย BJP เป็นพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญในอินเดีย และปัจจุบันเป็นพรรครัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี นาเรนทราโมดี พรรค BJP ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งระดับชาติหลายครั้ง และมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบาย และทิศทางการพัฒนาของประเทศอินเดีย 4. พรรคประชาชนในฟิลิปปินส์ Partido ng Bayan ประวัติและการก่อตั้งในฟิลิปปินส์พรรคประชาชน
ตั้ง
Partido ng Bayan ก่อตั้งขึ้นในปี 1986 โดยเป็นพรรคฝ่ายซ้ายที่เกิดขึ้นหลังจากการสิ้นสุดของระบอบเผด็จการเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส พรรคนี้ก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มนักเคลื่อนไหว และนักวิชาการที่ต้องการสร้างการเมืองที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน และการสนับสนุนสิทธิมนุษยชน อุดมการณ์และนโยบายพรรคประชาชนในฟิลิปปินส์มุ่งเน้นการต่อสู้เพื่อสิทธิของแรงงาน ชาวนาและชนชั้นล่างของสังคม พรรคสนับสนุนการปฏิรูปที่ดิน การพัฒนาชนบท และการต่อต้านการแทรกแซงของต่างชาติในกิจการภายในประเทศ พรรคยังเน้นการปกป้องสิทธิมนุษยชน และการเสริมสร้างประชาธิปไตยในฟิลิปปินส์ บทบาทในการเมืองฟิลิปปินส์พรรคประชาชนในฟิลิปปินส์ไม่ได้มีบทบาทสำคัญในการเมืองกระแสหลักของประเทศ แต่มีบทบาทในฐานะกลุ่มนักเคลื่อนไหวที่ต่อสู้เพื่อสิทธิและความยุติธรรมทางสังคม โดยมีบทบาทในการประท้วงและการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิของประชาชน 5. พรรคประชาชนในนอร์เวย์ Venstre ประวัติและการก่อตั้งในนอร์เวย์ พรรคประชาชนหรือ Venstre เป็นพรรคการเมืองที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1884 และเป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ ชื่อ Venstre แปลว่าซ้าย ในภาษานอร์เวย์ แต่ในบริบทการเมืองของนอร์เวย์ หมายถึงพรรคการเมืองฝ่ายเสรีนิยม อุดมการณ์และนโยบาย Venstre มุ่งเน้นนโยบายที่สนับสนุนสิทธิมนุษยชน เสรีภาพส่วนบุคคล การปกป้องสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน พรรคยังเน้นการสนับสนุนการศึกษาที่มีคุณภาพ และการสร้างสังคมที่เปิดกว้าง และยอมรับความหลากหลาย บทบาทในการเมืองนอร์เวย์ Venstre มีบทบาทสำคัญในการเมืองของนอร์เวย์ แม้ว่าจะไม่ใช่พรรคใหญ่ แต่ก็มีบทบาทในรัฐบาลผสมในหลายสมัย พรรคนี้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนในประเทศ บทสรุป พรรคประชาชนในต่างประเทศแม้จะมีชื่อเรียกคล้ายกัน แต่กลับมีอุดมการณ์และนโยบายที่แตกต่างกันอย่างมาก ขึ้นอยู่กับบริบททางการเมือง